สาวผวาเสียบสายชาร์จ iPhone ทำไฟเกือบไหม้บ้าน เมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีรายงานเหตุระทึก ที่สาวรายหนึ่งนำมาโพสต์เตือนภัย หลังการนอนเล่นโทรศัพท์มือถือตามปกติ เกือบกลายเป็นความสยองขวัญ แถมยังทิ้งแผลไว้บนใบหน้าของเธอ เมื่อจู่ๆสายชาร์จ iPhone ที่เธอเสียบไว้เกิดไฟลุกไหม้ทำให้ผ้านวมและผ้าปูที่นอนของเธอติดไฟ โดยในเวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมา เอมมี่ฮอลล์วัย 17 ปี จากประเทศอังกฤษได้นอนเล่น iPhone อยู่บนเตียง โดยเสียบสายชาร์จไว้ภายในเวลา 2 นาที หลังเสียบสายชาร์จก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น ทั้งผ้าปูที่นอนและผ้านวมของเธอติดไฟ แถมบริเวณแก้มขวาของเธอยังถูกไฟลวกจนเป็นแผลไหม้ หญิงสาวได้ย้ำว่าอุปกรณ์ที่เธอใช้ไม่ใช่สายชาร์จราคาถูก แต่เป็นสายของ Apple เอง ทั้งนี้เธอยังฝากเตือนทุกๆคนว่าอย่าเข้านอนโดยการเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ข้ามคืน เพราะหากเธอหลับไปแล้วทุกๆอย่างอาจเลวร้ายกว่านี้มาก และมันเกือบทำให้บ้านของเธอที่มีครอบครัวอาศัยอยู่เกิดไฟไหม้ ในขณะที่ทาง Apple ได้ออกมาแถลงการถึงกรณีที่เกิดขึ้น โดยยืนยันว่า Apple ให้ความสำคัญต่อความปลอดภัยของลูกค้าอย่างมาก และจะมีการติดต่อลูกค้ารายนี้เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ เมื่อตรวจสอบข้อมูลแนะนำด้านความปลอดภัยในการใช้อุปกรณ์ชาร์จของ Apple พบว่ามีข้อ 1 แนะนำให้ใช้อุปกรณ์อะแดปเตอร์ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทดี เพราะหากใช้อุปกรณ์ในจุดที่อากาศถ่ายเทไม่ดี เช่นใกล้โซฟา ใต้ผ้าห่ม หรือบนพรมหนา อะแดปเตอร์อาจปิดการทำงานเพื่อป้องกันความร้อนสูงเกิน